วันนี้เราอยู่กับรายการถามนะครับ เป็นรายการใหม่ของช่องโนสาระ โดยเราจะถามสามหัวข้อใหญ่กับคนสามคน แต่วันนี้หาได้แค่สองคนครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราไปดูเลยดีกว่าครับ ผมลืมบอกไปว่าทุกอย่างเกี่ยวกับลุงหนวดจิ๋ม คุณคิดยังไงกับลุงหนวดจิ๋ม
ก็เมื่อบรรลุอำนาจนะครับ ฮิตเลอร์ได้ทำลายสถาบันประชาธิปไตยของประเทศเยอรมันนะครับ และเปลี่ยนให้เยอรมันเนี่ยกลายเป็นรัฐสงครามที่มีเจตนาจะพิชิตยุโรปเพื่อประโยชน์ของเผ่าพันธุ์อารยันที่เรียกว่า การรุกรานโปแลนด์ของเขาเมื่อวันที่ 1 กันยายนแล้วก็ปีไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ได้จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองในยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยไม่ค่อยชอบฮิตเลอร์เท่าไหร่เพราะว่าฮิตเลอร์เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะ
โหดสัสสัสแม่งฆ่าชาวยิวไป5-6 ล้านคนโอ้มึง กูน้ำตาซับเลยอะโอ้โห
คุณคิดยังไงกับสิ่งที่ลุงหนวดจิ๋มทำ
ก็เนื่องจากว่า ลุงหนวดจิ๋มเนี่ย เขาได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองผมจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่เพราะว่า คิดยังไงกับลุงหนวดจิ๋มที่ทำอะนะ ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีที่จะ เปลี่ยนประชาธิปไตยของเยอรมันให้กลายเป็นรัฐสงคราม เพราะว่า ในโลกสมัยนั้นน่ะ ถ้า เราไม่มีการเกิดการล่าอาณานิคมขึ้นเนี่ย แล้วก็สามารถอยู่กันแบบ สงบสุขนะครับ เอาจริงๆ
โหมันโหดตรงที่ว่ามันฆ่าคนนี้แบบ ในแถวแถวยุโรปอ่ะ น่าจะประมาณ40-50 ล้านคนนะที่ได้ยินมา
ถ้าคุณเจอลุงหนวดจิ๋มตอนเด็กคุณจะทำอะไรกับเขา
ก็ถ้าผมเจอหนวดจิ๋มตอนเด็กอะนะ ผมจะทำไงก็ได้ให้แบบว่า ทำให้เขาไม่สร้างสงครามในอนาคตอย่างเช่นการ แบบว่าปลูกฝังจิตใจอะไร
โอเค กูจะบอกพ่อแม่เขาตอนเด็กๆ หรือไม่คิดจะคือยังไงดี คืออยากจะบอกให้แบบสนับสนุนฮิตเลอร์ให้ไปเป็นนักวาดรูปเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ฮิตเลอร์อ่ะเขาอยากเป็นอะไรนะ เป็นนักวาดรูปมากๆเลยเว้ย ก็จะสนับสนุนเขาเขาจะไม่ได้เข้ามาทางการทหาร
ต่อจากนี้หากมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลย อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างก็ขออภัยนะครับ สวัสดีครับ
Ein heller und ein